ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ หัวบอลขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ มีชุดไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหลีดให้เข้ามานะครับ